สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามขอนำข้อมูลจากคมคิด ดอท คอม มานำเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ คู่ศึกสะท้านโลก ตอนอเล็กซานเดอร์มหาราชปะทะ ฉินซีฮ่องเต้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรหากผู้ยิ่งใหญ่ในยุคโบราณมาเผชิญหน้ากัน ดิแสนยานุภาพที่เกรียงไกรของทั้งสองฝ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมเรียกได้ว่าเป็นมหาศึกสะท้านโลก และต่อไปนี่คือการสร้างสถานการณ์สมมุติ ว่าถ้าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นผู้ใดน่าจะกำชัยชนะ ข้อมูลของคู่ศึกอเล็กซานเดอร์มหาราชครองราชย์ สามร้อยสามสิบหก ถึง สามร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตศักราช มหาราชแห่งโลกตะวันตก ผู้พิชิตจักรวรรดิเปอร์เซีย ยึดครองอียิปต์และเมโสโปเตเมีย แผ่แสนยานุภาพในสามทวีป คือยุโรป เอเชียและแอฟริกา นำทัพยาวนาน สิบสาม ปี ข้ามทวีปจากยุโรปเข้าถึงเอเชีย เข้าพรมแดนอินเดียและส่งผ่านอารยธรรมจากกรีกเข้าสู่อินเดีย อุปนิสัย เหี้ยมหาญ มีความเป็นนักรบอย่างสูง โดยจะนำหน้าทหารในการรบแทบทุกสมรภูมิ พระทัยร้อน แต่ประเมินสถานการณ์ศึกได้รวดเร็ว เวลาทำศึกมักจะทรงพุ่งเป้าโจมตีไปยังผู้นำทัพฝ่ายตรงข้าม เช่นในการศึกที่ อิซัสและกัวกาเมลา พระองค์ทรงนำกองทหารม้าพุ่งเข้าหาขบวนรถศึก ของพระเจ้าดาริอุสแห่งเปอร์เซีย คู่ศึกของพระองค์ จนทำให้อีกฝ่ายเสียขวัญและหนีออกจากสนามรบ ทำให้กองทัพเปอร์เซียต้องพ่ายแพ้ อย่างไรก็ตาม หลายครั้งที่ทรงยึดถือความคิดของพระองค์เองเป็นใหญ่ จนไม่รับฟังคนรอบข้าง ทั้งยังทรงมีพระอารมณ์รุนแรง มีครั้งหนึ่งในงานเลี้ยง พระองค์ทรงดื่มสุราจนเกินขนาดและโต้เถียงกับแม่ทัพอาวุโสที่ชื่อไครตัส ก่อนที่พระองค์จะบันดาลโทสะจนสังหารแม่ทัพผู้นั้นในงาน ฉินซีฮ่องเต้ ครองราชย์เมื่อ สองร้อยสี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตศักราช จอมจักรพรรดิองค์แรกแห่งแผ่นดินจีน ผู้ผนวกเจ็ดแว่นแคว้นรวมเป็นหนึ่ง ยุติสงครามระหว่างแคว้นที่ยาวนานกว่า สามร้อย ปีด้วยการทำศึกต่อเนื่องถึง สิบ ปี และขยายพรมแดนพิชิตชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือ และสยบชนเผ่าป่าเถื่อนดุร้ายทางใต้ กำเนิดอารยธรรมอันเป็นหนึ่งเดียวของจีนที่สืบต่อยาวนานกว่า สองพัน ปี และสร้างมหาปราการยักษ์ กำแพงหมื่นลี้อันยิ่งใหญ่ อุปนิสัยเฉลียวฉลาดเยือกเย็น มีความเป็นนักปกครองที่เด็ดขาด แฝงด้วยความโหดเหี้ยม สามารถอดทนในสถานการณ์ที่กดดันได้เมื่อจำเป็น โดยดูจากเมื่อแรกที่ขึ้นครองราชย์ อำนาจในการบริหารตกอยู่ในมือของอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู้เว่ย ซึ่งดำเนินการบริหารตามใจชอบ โดยไม่สนใจองค์กษัตริย์ แต่ฉินหวางก็ทรงอดทนรอเป็นเวลาหลายปี จนเมื่อโอกาสมาถึงก็ทรงกำจัดหลี่ปู้เว่ยและถอนรากถอนโคนกลุ่มอำนาจเดิมจนหมดสิ้น กองทัพคู่ศึก กองทหารฉินติดอาวุธยาวคือขวานศึกผสมหอกด้ามยาว สามารถใช้แทงและฟันได้ในคราวเดียว ส่วนอาวุธสั้นเป็นกระบี่สองคม ใช้ในการรบประชิด พร้อมโล่ไม้ผสมสำริด สวมเกราะแผ่นทำจากสำริดปิดส่วนหน้าอกและท้อง ไม่สวมหมวก เสื้อที่สวมเป็นผ้าเนื้อหนา มีคุณสมบัติรับแรงปะทะจากธนูได้ระดับหนึ่ง อาวุธยิงประกอบด้วยหน้าไม้และธนูยาว โดยธนูยาวอาจมีพิสัยการยิงไกลสุดถึง สี่ร้อย เมตร ส่วนหน้าไม้แม้จะยิงได้ระยะน้อยกว่า และใช้เวลาในการยิงมากกว่าธนู แต่มีแรงทะลุทะลวงสูง สามารถทะลุผ่านเกราะได้ เชี่ยวชาญการจับรูปขบวนศึก โดยเน้นการผสมผสานระหว่างทหารม้ากับทหารราบ ใช้ทหารม้าเป็นหัวหอกในการโจมตี และมีการยิงจากพลธนูหน้าไม้ช่วยเสริม โดยมีสัดส่วนทหารม้าราว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทหารทั้งหมด ทหารม้าของกองทัพฉิน ถือได้ว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง เนื่องจากแคว้นฉินมีอาณาเขตติดดินแดนทางเหนือ และต้องรับมือกับกองทหารม้าของชนเร่ร่อน เผ่าซงหนูมานานนับร้อยปี ทำให้ต้องมีกองทหารม้าที่ทรงประสิทธิภาพ กำลังพลของกองทัพฉินส่วนใหญ่เกณฑ์จากชาวบ้านชาวนาโดยนำมาฝึกรบเป็นระยะ ลักษณะคล้ายกองกำลังรักษาดินแดน มีวินัยสูงในระดับหนึ่ง ขวัญกำลังใจขึ้นอยู่กับตัวแม่ทัพ โดยมากหากกองบัญชาการแตก กองทัพทั้งหมดมักจะสลายไป อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้ายุคฉินซีฮ่องเต้แคว้นฉินได้ทำการปฏิรูปกองทัพใหม่ จนทำให้กองทหารฉินมีวินัยเข้มงวดและมีการบังคับบัญชาที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพสูงเหนือกว่าแคว้นอื่นๆกองทหารมาซิโดเนีย ติดอาวุธแหลนยาวห้าเมตรใช้แทงสกัดจากระยะไกล อาวุธระยะประชิดเป็นดาบสั้น ยาวสองฟุต ถือโล่กลมขนาดใหญ่ทำจากแผ่นสำริดและไม้ มีความหนาเล่นหนักป้องกันลูกธนูได้ดี ส่วนกองทหารม้าใช้หอกยาวสามเมตรเป็นอาวุธ และใช้ดาบสั้นสำหรับต่อสู้ระยะประชิด ทหารมาซิโดเนียทั้งทหารม้าและทหารราบ จะสวมเกราะสำริดแผ่นใหญ่ปิดส่วนท้องอกและหลัง ท่อนแขนและใส่หมวกเกราะ โดยหมวกเกราะทำจากสำริดทั้งแผ่น นำมาตีขึ้นรูปเป็นหมวก ทำให้มีประสิทธิภาพสูงมากในการป้องกันศีรษะและใบหน้าทั้งหมด อาวุธยิงเป็นธนูและสายสลิงยิงลูกหิน โดยพิสัยการยิงของธนูมาซิโดเนียอยู่ที่ราวสองร้อยเมตร ส่วนสลิงยิงลูกหิน แม้จะมีพิสัยยิงในระยะใกล้ไม่กี่สิบเมตรแต่มีความแม่นยำในการจู่โจมเป้าขนาดเล็กเช่นศีรษะ และสร้างบาดแผลรุนแรงถึงตายได้ในทันที กองทัพมาซิโดเนียมีสัดส่วนทหารม้าต่อทหารทั้งหมดจะอยู่ที่ราว สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังหลักจะอยู่ที่ทหารราบถือแหลนยาว โดยมีกลศึกสำคัญคือรูปขบวนฟาแลง จัดเป็นแนวเคลื่อนเข้าปะทะ มีความแข็งแกร่งเหมือนกำแพงหอก สามารถทิ่มแทงได้จากระยะไกล ยากที่ข้าศึกที่ตีฝ่า แต่ข้อเสียก็คือช้าขาดความคล่องตัวและอาจถูกโจมตีโอบล้อมจากด้านหลังได้ กำลังรบส่วนใหญ่เป็นทหารอาชีพ ระดมมาจากรัฐต่างๆนำมาฝึกในแบบแผนเดียวกัน วินัยเป็นเลิศขวัญกำลังใจดีเยี่ยม มีความสามารถในการรบทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม สู่สมรภูมิเหตุการณ์สมมุติ กองทัพมาซิโดเนียของอเล็กซานเดอร์มหาราชจำนวนไพร่พลห้าหมื่นนายได้เคลื่อนทัพมาเผชิญหน้ากับกองทัพราชวงศ์ฉินจำนวนเท่าๆกัน ที่นำโดยฉินซีฮ่องเต้ ยังทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายของดินแดนเอเชียกลาง ซึ่งลักษณะสมรภูมิดังกล่าวเป็นที่คุ้นเคยดีสำหรับทั้งกองทัพฉินและมาซิโดเนีย ในการรบในท้องทุ่ง กองทัพมาซิโดเนียสามารถปรับขบวนได้อย่างเต็มที่ โดยใช้รูปขบวนฟาแลง ที่เป็นกลยุทธ์หลัก ขณะที่ฝ่ายฉินก็สามารถใช้กองทหารม้าที่แข็งแกร่งสมทบโดยขบวนรถศึกได้อย่างเต็มที่เช่นกัน เมื่อสัญญาณการรบเริ่มขึ้น อเล็กซานเดอร์มหาราชทรงมีบัญชาให้กองทหารราบติดอาวุธแหลนยาวจัดรูปขบวนแบบฟาแลง หรือกำแพงหอกเคลื่อนพลเข้าหากองทัพฉิน ที่ตั้งขบวนทัพแยกเป็นกองกลางและปีกซ้ายปีกขวา โดยแผนรบของอเล็กซานเดอร์จะทรงให้ทหารเคลื่อนทัพกำแพงหอกเข้าทำลายแนวรบข้าศึกให้ปั่นป่วน จากนั้นจะใช้กองทหารม้าติดหอกยาวเข้าโจมตีกองบัญชาการข้าศึกเพื่อจู่โจมจับตัวแม่ทัพ ทางด้านฉินซีฮ่องเต้นั้นแม้จะไม่เคยทรงออกรบในแนวหน้าแต่ก็ทรงมีความเยือกเย็นในสถานการณ์คับขัน เนื่องจากเคยทรงนำกองทหารปราบกบฏด้วยพระองค์เอง โดยในเวลานั้นทรงวางแผนล่อให้พวกกบฏเข้าโจมตีขบวนเสด็จของพระองค์และทรงจัดกำลังพลซุ่มโจมตีตลบหลังพวกกบฏจนพ่ายแพ้ เมื่อทรงเห็นกองทัพข้าศึกเคลื่อนพลเข้ามา ฉินซีฮ่องเต้จึงทรงให้พลธนูยิงใส่จากระยะไกล แม้ธนูของฉินซีจะยิงได้ไกลแต่ไม่อาจสร้างความเสียหายให้กองทหารมาซิโดเนียที่สวมเกราะป้องกันส่วนต่างๆของร่างกายได้มากนัก จนเมื่อทัพมาซิโดเนียเข้ามาในระยะใกล้ พลหน้าไม้ฝ่ายจีนจึงทำการระดมยิง และสามารถสังหารกำลังรบของมาซิโดเนียได้จำนวนหนึ่ง ทว่าก็ถูกจู่โจมกลับโดยพลยิงลูกหินและธนูของมาซิโดเนียที่เคลื่อนตามมาในขบวนฟาแลง อย่างไรก็ตามเสื้อผ้าเนื้อหนาของทหารฉินช่วยลดแรงปะทะจากธนูลงได้ แต่การที่ทหารฉินไม่สวมหมวกเหล็กก็ส่งผลให้ศีรษะตกเป็นเป้าของลูกหินได้ง่าย ทำให้พลหน้าไม้ของฉินต้องล่าถอยเข้าแนวรบ เมื่อขบวนทัพฟาแลงเข้ามาใกล้ กองทหารฉินส่วนหนึ่งก็เคลื่อนเข้าปะทะ ในการรบระยะประชิด แหลนยาวห้าเมตรของทหารมาซิโดเนียได้เปรียบทหารฉินที่ใช้ขวานศึกยาวสองเมตรจนทำให้แนวรบฝ่ายฉินเริ่มระส่ำระสายอเล็กซานเดอร์ทรงใช้กลศึกที่เคยทำเมื่อครั้งทำศึกที่อิสซัสและกัวกาเมลา ด้วยการบีบให้ข้าศึกต้องทุ่มกำลังเข้ารับการโจมตีของขบวนทัพกำแพงหอก จนทำให้การป้องกันกองบัญชาการอ่อนลง จากนั้น พระองค์ก็ทรงนำกองทหารม้าบุกเข้าโจมตีโดยมุ่งเข้าถึงที่ประทับของฉินซีฮ่องเต้ เมื่อเห็นทหารม้าข้าศึกเข้ามาใกล้ กองทหารม้าฉินก็ยกเข้าขัดขวางด้วยกำลังพลที่เหนือกว่าเกือบเท่าตัว อย่างไรก็ตาม ทหารม้าซิโดเนียเป็นทหารอาชีพที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม ทั้งยังมีขวัญกำลังใจสูง จากการที่องค์เหนือหัวของฝ่ายตนนำทัพมาเอง ทำให้สามารถตรึงกำลังกองทหารม้าฉินที่มีจำนวนมากกว่าได้ และมีแนวโน้มจะตีกองทหารม้าฉินถอยร่น พร้อมกับรุกเข้าใกล้กองบัญชาการของฉิน ทว่าแม้ข้าศึกจะรุกเข้ามาใกล้ แต่ฉินซีฮ่องเต้ยังทรงประทับนิ่งอยู่ โดยมีเหล่าราชองครักษ์คอยห้อมล้อม ในขณะที่ขบวนทัพฉินกำลังจะแตกนั่นเอง ทหารม้าฉินอีกกองหนึ่งพร้อมกองรถศึกติดพลธนูยาวที่แยกกำลังออกจากทัพปีกขวาและซ้าย ก็เข้าตีตลบหลังขบวนฟาแลง และใช้หน้าไม้กับธนูยาวสังหารทหารมาซิโดเนียจากด้านหลัง จนทำให้เกิดความวุ่นวาย เมื่อพวกมาซิโดเนียต้องพยายามหันกลับมารับศึก ทำให้แหลนยาวกลายเป็นเครื่องกีดขวาง ทหารจำนวนมากต้องสละแหลนเปลี่ยนมาใช้ดาบสั้นเข้าปะทะจนเกิดความวุ่นวาย และในเวลานั้น ทหารฉินก็เข้ารุมกระหนาบตี จนทำให้กองทัพมาซิโดเนียเริ่มปั่นป่วน อเล็กซานเดอร์ที่ทรงเห็นสถานการณ์แปรเปลี่ยนไป จึงทรงเร่งนำกองทหารม้าตีฝ่าให้เข้าถึงตัวผู้นำทัพฝ่ายตรงข้าม เพื่อหวังเผด็จศึก ทว่ากองทหารม้าฉินในยามนี้ได้รับการสนับสนุนจากการยิงจากพลธนูรถศึก ได้ต้านทานการบุกของทัพม้ามาซิโดเนียเอาไว้ได้ ทหารม้าจำนวนมากถูกธนูและหน้าไม้ยิงได้รับบาดเจ็บล้มตาย แม้แต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ทรงได้รับบาดเจ็บจากหน้าไม้ จนในที่สุด ทัพของมาซิโดเนียก็เสียขบวน จนต้องเป็นฝ่ายล่าถอย อย่างไรก็ตาม ฝ่ายฉินเองก็เสียหายไม่ใช่น้อยเช่นกัน จึงไม่ได้เร่งติดตามบทขยี้ ผลการรบ กองทัพฉินชนะ ปอลอ นี่เป็นเพียงการคาดคะเนของผู้แต่ง โดยใช้ข้อมูลประกอบจากประวัติศาสตร์ สำหรับท่านผู้อ่านใดมีความเห็นต่างจากนี้ สามารถเสนอแนะมาได้ครับ ก็เป็นการสมมุติโดยอาศัยข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย มาประมวล แล้วก็ลองเอามาทำการรบกัน ต้องขอขอบคุณคมคิด ดอทคอม และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่าน โชคดีมีความสุข พร้อมที่จะติดตามรายการสองยามต่อไปนานๆ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ